ทำไมราคามันถึงแตกต่างกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ FC ชัยประสิทธิ์ออโต้พรมรถยนต์5D ตัน บิ๊กซีเอ็กตารามอินทราบางเขนมื้อนี้ ช่างเล็ก15 FC สู่ผู้สู่คนมาเบิงการติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับใน Isuzu Dmax ปี 2018 หรือว่า 2019 เป็นโต4ประตู เดี๋ยวเรามาเบิงว่าติดตั้งแล้วงามส่ำใด ฟองน้ำที่ใช้ข้างในจะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นฟองน้ำนะครับ
อืม
เห็นไหมมันจะเป็นฟองน้ำ แต่ตัวนี้เขาจะใช้เป็นสปันบอล ความหนาความนุ่มมันจะแตกต่างกันเนาะ ตัวที่ผมเปลี่ยนให้ที่ป๋าจะมาทำนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำเห็นไหมเราจับดูมันจะรู้เลย นะครับ นี่คือข้อแตกต่างว่า บางทีเวลาเราซื้อเบาะหนังเนี่ยนะครับ เราดูตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้องดูเห็นไหมเห็นหนังไหม
อืม
อันนี้พลิกมาเลยครับอ่ะเห็นไหมเห็นลายหนังไหม
อืม
อันนี้คือหนังที่ผมจะติดตั้งให้นะครับ ส่วนนี้คือที่ไปซื้อมาใส่ เห็นไหมอันนี้มันจะเป็นยืดๆเป็นพลาสติกเนาะตัวนี้มันจะเป็นหนังจริงๆนะครับ
พลาสติก
เห็นไหมมันจะเห็นลายหนังขึ้นมาเลย เห็นเม็ดหนังเลยนะครับ แต่ถ้าตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียก PVC หรือว่าพลาสติกนั่นแหละ
อืม
นะครับ นี่คือข้อแตกต่าง อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ดูความหนาของหนังเนี่ยครับ นี่อันนี้ให้ดูความหนาของหนัง นี่ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้กับตัวนี้เห็นไหมเห็นความหนาไหม มันจะคนละอย่างกันเลย นะครับ ตัวที่ไปใส่มานะครับ ส่วนตัวที่เราจะติดตั้งให้ใหม่ ตอนนี้เสร็จไปยังไม่ได้เสร็จหรอก น่าจะสวมเฉยๆมั้ง น่าจะสวมลงไปเฉยๆครับผม น่าจะยังไม่ได้ติดตั้งอะไรนะครับ น่าจะลองเทสสวมดูก่อนนะครับ สำหรับ dmax ตัวปี 2018-2019 ตัว 4 ประตูตัวนี้เนาะ มันจะมีตัวเท้าแขนหรือว่าตัวพักมือนะครับ FC เนี่ยครับ นะอันนี้ผมช่างเล็กใส่ หุ้มเรียบร้อยทำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดู เวลาเก็บนะฮะว่ามันจะเนียนแค่ไหน มันจะสวยไหม นะครับ เวลาเก็บ นะครับ ถึงแม้งานของเราจะเป็นงานสวมทับ แต่เวลางานออกมา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ ตัว dmax 4 ประตูปี 2018 ให้ดูเท้าแขนกันชัดๆนะครับ ตัวนี้ ทำยากที่สุดแล้ว นะครับ ตัวนี้จะทำยากมากนะฮะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆ เขาจะรู้ว่าทำยังไงให้มันง่ายทำยังไงให้ออกมาสวยนะครับ เก็บได้ นะฮะเห็นไหมมันจะแนบไปเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เสร็จเรียบร้อย 100% สำหรับ dmax 4 ประตูปี 2018-2019 นะครับ ที่นั่ง แล้วก็ตัวพิง ทางร้านเราทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ศูนย์ให้มานะครับ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยนะฮะแม้กระทั่งตะขอแขวนของตรงนี้นะคะก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เจาะให้เรียบร้อยทุกอย่างกระเป๋ามีให้ซ้ายขวานะฮะ กระเป๋าใส่ของ นะครับ มีให้ซ้ายขวาเลยนะครับ สวยไหมครับ สวยบาย
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย นะ
งามแตะงามว่า
งามแต่งามว่า คือ ต้องบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งเบาะตัวนี้นะครับ ลวดลายหรือว่าแถบสีเนี่ย ลูกค้าออกแบบเองเนาะ ลูกค้าคิดเอง ลูกค้าออกแบบเองว่าอยากจะได้แบบนี้ อยากจะได้ตรงกลางเป็นสีนี้ ด้านข้างเป็นสีนี้ อันนี้ลูกค้าออกแบบเองทุกอย่างเด้อลูกค้าเด้อคือผู้ใดมีไอเดียอยากจะได้เบาะแบบที่ว่า คิดเองได้ออกแบบเองได้เลือกสีเองได้ มาครับชัยประสิทธิ์ออโต้บิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราพรมรถยนต์ 5D บางเขน มาเลยครับผมหน้าร้านอยู่ที่ห้างบิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราบางเขนครับผม